คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดอกเตอร์จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คลิปนี้นะคะจะชวนค่ะคุยว่าการตระหนักรู้อารมณ์ตัวเองนะคะที่เรามีความโกรธเกิดขึ้นนั้นนะคะมีความสำคัญอย่างไรแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะการตระหนักรู้ในที่นี้ค่ะคือการตระหนักรู้ว่าอะไรคือตัวกระตุ้นค่ะที่ทำให้เราโกรธค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็นตัว trigger นะคะ trigger คืออะไรนะคะ trigger คือถ้าตอนนี้นะคะเรารู้ว่าอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดง่ายทำให้เราโกรธได้ง่ายอย่างรวดเร็วสมมุติตัวอย่างค่ะเช่นคนบางคนค่ะจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเองหงุดหงิดง่ายมากเลยถ้าเจออากาศร้อน จะหงุดหงิดง่ายมากค่ะไม่สบอารมณ์เลยอื้อหือถ้ายิ่งตัวเหนียวๆด้วยเนี่ยหงุดหงิดได้เร็วมากอันนี้คืออารมณ์หงุดหงิดนะคะที่เขารู้ว่าเขาหงุดหงิดง่ายถ้าเจออากาศร้อนบางคนบอกว่าฉันเนี่ยจะโมโหทุกครั้งถ้าหิวจัด เวลาหิวจัดๆขึ้นมาเนี่ยจะโมโหแล้วแบบอย่ามาพูดอย่ามาคุยตรงนั้นนะ มันมีคำที่บอกว่าเป็นการโมโหหิวนะคะ หรือค่ะบางคนบอกว่าอย่ามาคุยตอนช่วงที่แบบกำลังจะใกล้นอนน่ะนะคะถ้าง่วงมากๆง่วงจัดแล้วมาถามนู่นถามนี่ถามนั่นนะคะจะรู้สึกหงุดหงิดมากเลยเพราะว่ามันง่วงมากแล้วแล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกโมโหขึ้นมาได้ สิ่งนี้แหละค่ะเราเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นพอเราพูดถึงความเข้มมากขึ้นก็คือความโกรธนะคะความโกรธจะมีระดับของความแรงที่มากกว่าความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกหงุดหงิดหรือความรู้สึกโมโหเมื่อเราโกรธต้องย้อนดูเลยค่ะว่าตัวกระตุ้นตัวอะไรบ้างนะคะหรือสถานการณ์ตอนนั้นคืออะไร ยกตัวอย่างค่ะถ้าใครสักคนค่ะที่กำลังเลิกบุหรี่อยู่ แล้วนะคะรับรู้ว่าตัวนิโคตินเนี่ยมันจะทำให้เราหงุดหงิดถ้าเราไม่ได้สูบบุหรี่นะ เราจะรู้ละว่ามันเกิดจากนิโคตินนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอเองค่ะที่อยู่ในคลินิกเลิกบุหรี่แก้ไขนะคะคนที่ต้องการเลิกบุหรี่นั้นจะมีตัวที่เป็นตัวช่วยเรียกว่ามีหมากฝรั่งค่ะเข้ามาช่วยให้เคี้ยวนะคะซึ่งอาจจะมีสารนิโคตินอย่างอ่อนหรือเป็นการปรับพฤติกรรมนะคะเพื่อให้เหมือนกับเป็นการทดแทนซึ่งกันและกันณช่วงแรกเพื่ออะไรคะเพื่อคุมในเรื่องของอารมณ์ของคนที่ติดบุหรี่ขึ้นมาด้วย หรือค่ะ ถ้าหากเรารู้ว่าการที่เราโกรธขึ้นมาหรือเราหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ย เรามักหงุดหงิดขึ้นมาตอนช่วงเช้าค่ะ เนื่องจากว่าพอตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้ว เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ไม่มีใครช่วยเราเลยนะคะ ในการทำความสะอาดบ้าน ในการดูแลบ้านค่ะ หรือพอเรากลับมาช่วงเย็นค่ะ เรารู้สึกว่าบ้านเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามของวางรกไปหมด เละเทะไปหมดเลยนะคะ ลูกหลานไม่มาดูแลเลย หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวค่ะ ไม่ดูแลค่ะ เพราะเราเป็นคนที่เราต้องการสิ่งต่างๆ ให้เป็นระเบียบ ของทุกอย่างต้องจัดให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันโมโหเร็วมาก หรือค่ะเรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าอยู่ในภาวะค่ะ ที่ต้องเผชิญกับคนคนนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มพูดนะคะ ด้วยคำพูดอะไร หรือด้วยลักษณะวาจาแบบไหน แล้วกระตุ้นให้เราโกรธได้ง่าย บางคนไม่ชอบเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มพูดประชดประชันค่ะ หรือพูดส่อเสียดค่ะ จะโกรธขึ้นมาเร็วมาก หรือไม่ชอบถ้ามีสายตาของสายตา หรือท่าทีของการหัวเราะเยาะค่ะ หรือการดูถูกค่ะ สามารถที่จะโกรธขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หรือมีการย้อนเรื่องเก่าค่ะ พูดแล้วพูดอีก หรือมาโดนตัวมาผลักมาทำร้ายค่ะ ตอนนี้เนี่ย โอ้โห อารมณ์โกรธจะปี๊ดขึ้นมาแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่ะว่าตัวกระตุ้นคืออะไร ที่ทำให้เราโกรธง่าย สิ่งที่เราจะต้องทำค่ะก็คือ หนึ่ง ออกจากตัวกระตุ้นนั้น หรือ สอง ค่ะ ถ้าเราสามารถจัดการกับตัวกระตุ้นนั้นได้ค่ะ พูดคุยหรือจัดการก่อนเลยค่ะ เช่น ถ้าเรารู้นะคะ อันนี้เป็นแบบสถานการณ์ง่ายๆก่อนว่า ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราออกไปอากาศร้อน และอากาศร้อนเราจะหงุดหงิดได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีการบริหารเวลาค่ะว่าถ้าเราจะต้องออกไปข้างนอก เราจะออกไปช่วงเช้า ซึ่งอากาศนะคะ ยังมีความเย็นอยู่ แดดยังไม่ร้อนจัดมากนัก และกลับมาอีกทีค่ะ เข้าบ้าน หรือเข้าที่ทำงานค่ะ ทำงานในช่วงบ่าย อาจจะมีการเปิดพัดลมนะคะ นั่งบริเวณที่มีลมโกรกค่ะ หรือมีแอร์นะคะ เปิดไว้ทิ้งไว้ค่ะ บางคนนะคะ อาจจะใช้วิธีการของไปตาม co-working space ค่ะ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่นะคะ สาธารณะค่ะ แล้วก็ไปทำงานตรงนั้นแทน เพราะรู้ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เย็นนั้นจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือบางคนค่ะรู้ว่าถ้าอารมณ์โกรธของตัวเรานั้นเกิดจากการที่คนเข้ามาพูดนะคะ วุ่นวายกับเรา ณ ระหว่างที่เรานั้นยังทำงานไม่เสร็จหรือเรามีงานเยอะมากเลย แต่ก็จะมีคนมาเซ้าซี้เราอยู่ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราจะใช้วิธีการคือบอกค่ะกับคนรอบข้างไว้ก่อน มีการสื่อสารกันไว้ก่อนเบื้องต้นค่ะว่า นี่เดี๋ยวใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี้ยยังไม่ต้องรบกวนนะ ถ้ามีอะไร ให้ฝากข้อความไว้ ถ้ามีอะไรหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวจะออกมา ถ้าสำคัญจริงๆ ถึงจะให้เคาะนะคะ หรือโทรตามได้ ถ้ายังไม่สำคัญขอเป็นแบบนี้นะ ส่งข้อความไว้ก่อนหรือเขียนข้อความไว้ หรือรอกระทั่งเวลาเท่าไหร่แล้วเราจะออกไปคุยค่ะ เรียกว่าถ้ามีการสื่อสารนะคะ หรือจัดระบบได้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถยั้งอะค่ะ ตัวของอารมณ์ที่เราจะระเบิดหรือเราควบคุมไม่ได้ในปลายเหตุอะค่ะ ได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างที่จะเห็นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้าใครสักคนรู้สึกว่าตัวเองหุนหันพลันแล่นค่ะ แล้วจะต้องอยู่กับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดค่ะ บางทีเนี่ยการที่เราจะระเบิดอารมณ์ง่าย เราจะระเบิดอารมณ์ง่ายมากกับคนใกล้ชิด ดังนั้นแล้วค่ะ ไม่ว่าสามีภรรยาเอ่ยนะคะ พ่อแม่กับลูกเอ่ยเนี่ย บางครั้งเรารู้ค่ะว่าเราก็ไม่ชอบตัวเอง เวลาเราระเบิดอารมณ์ เราก็ไม่ชอบตัวเองนะ ถ้าเรามีลักษณะแบบนี้นะคะ บางทีวิธีการที่เราสื่อสารกับคนของเรา คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นลูกเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาเราเอ่ยค่ะ จะดีกว่านะคะ มีเคสอยู่เคสหนึ่งค่ะ ที่เคยมาปรึกษาค่ะ ได้ให้คำแนะนำค่ะว่าลองสังเกตซิว่าตัวเรานั้นจะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดมากหรือโมโหมากเลย คือในกรณีไหน เขาบอกว่าจะโมโหมากๆเลยว่าถ้าในกรณีของคู่สมรสค่ะ เวลามีอะไรแล้วไม่พูดกันต่อหน้า ไม่พูดกันไม่เคลียร์กันให้จบๆไป พอคุยกับคู่สมรสค่ะ คู่สมรสก็บอกว่าเขาไม่ชอบคุยให้จบๆไปเวลาคนคนหนึ่งอารมณ์เสีย เพราะรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละ เขาเลือกที่จะใช้วิธีการเงียบดีกว่า แล้วรออารมณ์ดีหรืออีกวันหนึ่งเนี่ยค่อยขึ้นมาพูดจะดีกว่า เพราะฉะนั้นณฝ่ายหนึ่งค่ะ รู้สึกทนไม่ได้ค่ะ ถ้าตัวเองนั้นไม่เคลียร์ให้จบ ก็จะยิ่งร้อนมากขึ้น และยิ่งอีกฝ่ายหนึ่งเงียบเนี่ย ความรู้สึกร้อนก็จะร้อนแรงขึ้นไปอีก ในขณะที่อีกฝ่ายค่ะ รู้สึกว่าทนไม่ได้เหมือนกัน ว่าถ้าใครนะคะ เสียงดังใส่ค่ะ รู้สึกรับไม่ได้ จะใช้วิธีการเดินเลี่ยงค่ะ แล้วก็จะใช้วิธีการค่ะ ของการรอค่ะ เงียบๆไปก่อน ให้มันจบๆไป ข้ามวันก่อน แล้วจึงค่อยมาคุยค่ะ ถ้าแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เรื่องแน่ๆเลย เพราะว่าสองคนค่ะ มีลักษณะของความแตกต่างในการจัดการกับการบริหารอารมณ์ตัวเอง จึงจะต้องมานั่งคุยตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ และเป็นการคุยในช่วงเวลาปกตินะคะว่าจริงๆแล้วค่ะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดโกรธขึ้นมา อยากให้อีกฝ่ายช่วยเหลือนะคะ หรือไม่ทำให้โกรธรุนแรงเร็วขึ้น หรือแรงขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมาจุดเริ่มต้นว่าถ้าฉันคุยกับเธอ การที่ฉันจะโกรธไปถึงสุดเนี่ยมันโกรธในกรณีไหนถ้าฉันคุยกับเธอแล้วถ้าเธอพูดด้วยภาษาแบบนี้นะฉันจะไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าฉันเริ่มไม่โอเคฉันยังไม่โกรธขึ้นมานะฉันเริ่มแค่หงุดหงิดเฉยๆฉันจะแสดงออกด้วยการทำสัญลักษณ์แบบนี้นะในกรณีของคู่สมรสที่มาคุยอะค่ะเขาก็จะแสดงสัญลักษณ์ด้วยการยกมือขึ้นนะคะแล้วยกมือขวาแล้วก็มีการเหมือนกับว่าทำท่าเหมือนกับเลขห้าค่ะ เหมือนกับดันไปข้างหน้าแบบถ้าดันสามครั้งแปลว่าณตอนนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งคุยณตอนนี้อย่าพึ่งเซ้าซี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าใช้วิธีของการถอนหายใจแล้วเดินเลี่ยงออกไป นั่นหมายความว่าตอนนี้ขอเขานะคะเว้นวรรคไปก่อนแล้วเดี๋ยวดีขึ้นเขาจะเดินกลับมาเอง หรืออีกคนบอกค่ะบอกว่าถ้าเขาเงียบแล้วเขาอยู่ในพื้นที่นะคะที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยเขาหรือเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกอยู่แล้วเนี่ยเขานิ่งแล้วอยู่แล้วพื้นที่เขาดีขึ้นขอให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งกับเขาเพราะที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่สำหรับการสงบจิตสงบใจของเขาได้ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเราคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นเราจะรู้สัญลักษณ์กันก่อนหรือเราจะรู้ท่าทีกันก่อนค่ะก่อนที่จะเราจะทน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 และทนจนสุดท้ายเราระเบิดออกมาในที่สุด ถ้าเรารู้ว่าเราจะโกรธมากๆเลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครพูดด้วยคำพูดลักษณะแบบไหนก็ตามเราจะต้องบอกค่ะถ้าเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเราก็บอกเลยว่าจุดอ่อนเราคือจุดนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจุดอ่อนเราคือเวลาใครสัญญาอะไรไว้แล้วต้องปฏิบัติตามนะเวลาทำงานด้วยกันเราไม่ชอบเสียงประชดนะถ้ามีอะไรให้ใช้วิธีการคือบอกเลยว่า เธอฉันขอเตือนเธอนะเธอฉันขอพูดหน่อยได้ไหมอย่างน้อยๆให้มีประโยคเริ่มต้นนะคะเธอฉันขอบอกกับเธออย่างนึง ตอนนี้มันเกิดปัญหาขึ้นฉันขอบอกกับเธอได้ไหมคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีการตกลงว่าถ้าใช้ภาษานี้นะเป็นอันรู้กันนะว่าเธอต้องเปิดหูฟังนะเธอจะต้องรับรู้นะ แล้วอีกฝ่ายตกลงกันได้อันเนี้ยมันคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะและทำให้อารมณ์ความโกรธนั้นยั้งได้มากขึ้น อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะทำได้ก็คือเราจะใช้วิธีการมองให้เห็นก่อนค่ะที่เรียกว่าเป็นการจินตภาพหรือการจินตนาการว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับบ้านแล้วเราเจอกับโอ้โหบ้านต้องเละมากเลยเพราะว่าลูกอยู่กับพี่เลี้ยงนะคะแล้วพี่เลี้ยงเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่กล้าดุลูกนักหรือลูกเองก็ไม่ได้เก็บของได้อย่างดีแล้วเราก็จะต้องปวดหัวมากงานก็ต้องทำกลับบ้านก็ต้องไปดูแลลูกต้องทำกับข้าวอีกเห็นภาพตัวเองว่าถ้าเปิดบ้านเข้าไปปุ๊บมันจะต้องหงุดหงิดแน่ๆค่ะเห็นภาพก่อนว่าเราหงุดหงิดด้วยท่าทีแบบไหนเรามีลักษณะการแสดงออกแบบไหนค่ะ และถามตัวเองค่ะสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการใช่หรือไม่ ถ้าไม่ค่ะ เห็นภาพตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเดินเข้าบ้านจริงๆนะคะ มองภาพตัวเองก่อนว่าถ้าสถานการณ์มันยังรกเหมือนเดิมเลยค่ะ มันยังมีการวิ่งเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กก็ยังกรี๊ดในบ้านนะคะ กรี๊ดกราดในบ้าน แล้วก็เสียงดังในบ้านค่ะ เห็นภาพตัวเองค่ะว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นค่ะ เราจะมีท่าทีอย่างไรกับภาพที่เกิดขึ้นดี เหมือนกับเป็นการสร้างภาพใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้ค่ะ เราจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น ลองฝึกดูนะคะว่าเราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์โกรธกันได้ไหม ถ้าเราใช้เทคนิคต่างๆต่อไปนี้ค่ะ ที่ได้เรียนรู้กันไปนะคะ และคลิปหน้าค่ะ เรากลับมาพบกันนะคะ เพื่อเรียนรู้กันว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆ ที่จะเกิดประโยชน์แล้วก็เป็นสาระนะคะ เพื่อเป็นอาหารสมองกับเราค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ